อยากสิมาเว้าเนาะว่ามะนาวนี่เฮ็ดงานนี่เมื่อยและท้อสุดๆ เลยจ้ะพี่น้อง แบบน้ำตาจนแบบตกใน แบบเมื่อยแฮงเนาะ ท้อแฮง เมื่อยกายนะบ่ปานใดดอกพี่น้อง เมื่อยใจ คิดฮอดบ้านนี่น้ำตาตกในแบบท้อเลยจ้ะ แต่ก็โชคดีที่มีเจ้านายเพิ่นใจดีเนาะจ้ะ ก็อยากสิขอขอบคุณเจ้านายที่เพิ่นใจดีเมตตาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็อยากสิขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มนะจ๊ะ มื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยเด้อจ้า มะนาวก็อยากสิมาเว้าเนาะว่า ตอนนี้ก็มะนาวก็เฮ็ดงานทำงานบ้านเนาะ อยู่คนเดียวนะจ๊ะ อยู่คนเดียวแล้วก็สิเมื่อยแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าแต่ก่อนก็อยู่กับน้องสาว ตอนนี้น้องสาวก็เลยกลับบ้านไปเนาะจ้ะ ยังบ่ทันลงมาอยู่ กะสิอยู่คนเดียวแล้วกะสิเมื่อย งานกะสิหลายแหน่จ้ะพี่น้อง พอดีว่าบ้านเจ้านายเพิ่นแบบต่อเติมเฮือนครัวเนาะจ้ะพี่น้อง กะมีส่งมีช่างมาหลายพี่น้องเอ้ย ฝุ่นกะสิหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปูกระเบื้องปูกะโลแล้วจ้ะ ใส่อันฝ้าใส่หยังหลายอย่าง ฝุ่นกะสิหลายเนาะ ใบบงใบไม้ร่วง หน้านี้ก็ใบไม้หล่นหลายเนาะจ้ะ ก็สิแบบทุกอย่างเลยเนาะจ้ะ มะนาวต้องเฮ็ดคนเดียว กับข้าวก็มื้อหนึ่งสามคาบ เช้า เที่ยง แลงเนาะ งานก็สิหลาย มะนาวก็สิเมื่อยแหน่ แต่ก็โชคดีแล้วขอขอบคุณเจ้านายที่ใจดีเมตตาเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางทีเพิ่นบ่ได้ออกไปข้างนอก บ่ได้มีงานเนาะจ้ะ มื้อใดเพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นก็ซอยมะนาวนะ กวาดบ้าน ถูบ้าน เช็ดฝุ่น ซอยมะนาวทุกอย่างเลยจ้ะ ซอยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะ มื้อใดเพิ่นว่าง เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นบ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิบอกมะนาวอยู่ว่า บ่ต้องรีบเฮ็ด บ่ต้องฟ้าวเฮ็ด ให้ใจเย็นๆ เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ เฮ็ดส่ำเฮ็ดไหวเนาะจ้ะ เพิ่นบอกมะนาว แต่คือมะนาวนี่ก็อยากแล้วเนาะพี่น้อง ก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้ว ก็ขอขอบคุณเพิ่นที่ใจดีเมตตากับมะนาวเนาะจ้ะ มะนาวนี่ฮักแพงเพิ่นสุดๆ เลยจ้ะพี่น้อง เจ้านาย มะนาวก็อยู่คนเดียวก็สิเมื่อยแฮงพี่น้อง บางทีนะมะนาวก็สิแบบบ่ได้เครียดบ่ได้นี่ให้ผู้ใดดอกเนาะพี่น้อง แต่แบบว่ามันเมื่อยนะพี่น้อง เมื่อยนะแบบน้ำตาซึม นั่งไห้แบบน้ำตาซึมตอนเวลาสินอนเนาะพี่น้อง นอนเข้าห้องอาบน้ำนอนแล้วก็ เข้าห้องอาบน้ำนอนเนาะ ก็สิคิดแล้วแบบเมื่อยแฮง ก็สิน้อยใจ สิท้อ สิท้อแบบนอนน้ำตาซึมเนาะจ้ะพี่น้อง แบบมันเมื่อยแฮงแล้วเนาะจ้ะ มะนาวก็สิแบบคิดหลายหั้นแหละจ้ะ ก็สิรอคอยน้องสาวหั้นแหละจ้ะลงมา ก็ว่าอยากให้เพิ่นลงมาไวๆ เนาะจ้ะ ลงมาซอย แต่ถ้าบ้านเพิ่น บ้านเจ้านายตอนนี้เนาะ ถ้าบ่มีอันมาสร้างมาต่อเติมอันเฮือนครัวก็ มะนาวก็สิงานก็สิบ่หลายปานใด ก็สิบ่หลายปานนี้ดอกจ้ะ งานก็สิพอเฮ็ดได้ ก็สิพอเฮ็ดไหว ก็สิบ่เมื่อยดอกจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้บัดมันสิหนักบ่อนที่ว่า ข้อหนึ่งก็คือน้องสาวกลับบ้าน ข้อสองก็ช่างน่ะมาเฮ็ดมาต่อเติมบ้านช่วงที่น้องสาวบ่อยู่พอดีเลยเนาะจ้ะ ก็สิแบบหนักแฮง ก็สิเมื่อยแฮงแหน่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ แต่มะนาวก็สู้ได้สู้ไหวอยู่เนาะจ้ะ แต่บางทีก็มีความท้อในใจ มีความน้อยในใจแบบเมื่อยแฮงเนาะจ้ะ เพราะว่าคิดฮอดน้องสาวแหน่เนาะจ้ะ สาเหตุหลักๆ ก็คิดฮอดน้องสาว ก็สิเงียบสิเหงาเนาะพี่น้อง สิเงียบสิเหงา แล้วก็สิมีความเศร้าแหน่แหละจ้ะ ก็สิแบบหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะ โฮมเข้าใส่กันเนาะ ไหนสิคิดฮอดน้องสาว ไหนสิมีความเงียบความเศร้าในใจ แล้วก็งานก็สิหลายแหน่จักหน่อยแหละจ้ะ เพราะว่าบางทีเจ้านายเพิ่นก็บ่อยู่บ้าน ก็สิเหงาๆ แบบเงียบๆ อยู่คนเดียวเนาะพี่น้อง ก็ย้านเป็นโรคซึมเศร้าอยู่เนาะจ้ะ บางทีก็ได้ ก็สิพยายามสู้แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันกะเฮ็ดงานมันก็มีบาดหนักบาดเบา นั่นแหละเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องสาวมะนาวลงมาก็คือสิแบบดีขึ้นแล้วจ้ะ น้องสาวมะนาวลงมาก็คือสิแบบพอดีเฮือนครัวอาจสิแล้ว ฝุ่นก็สิบ่มี แล้วก็น้องสาวลงมาก็สิเบาขึ้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้มะนาวเฮ็ดงานบ่ทันเลยจ้ะพี่น้อง ลงคลิปมะนาวก็สิลงแบบหลังจากที่มะนาวเสร็จงานเรียบร้อย อันเฮ็ดกับข้าวตอนเย็นให้เจ้านายแล้ว เก็บกวาดล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อย ปิดประตูเฮือน เลาะสำรวจเฮือนก่อนสินอน เลาะปิดประตูหน้าตงหน้าต่าง ประตูบ้าน หาสำรวจความเรียบร้อย แล้วก็เก็บถ้วยเก็บบ่วงเนาะพี่น้อง เช็ดตงเช็ดเตาอิหยังให้เรียบร้อยเบิด แล้วมะนาวก็จั่งสิเข้าห้อง หาอาบน้ำ แล้วก็มาหาลงคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง หาเฮ็ดคลิปลงคลิป เพราะว่าค่ะตอนกลางวันหรือว่าตอนเที่ยงนี่ สิบ่มีเวลาเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีเวลาเล่นโทรศัพท์ก็คือตอนกินข้าวแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ที่เหลือก็คือสิบ่มีเวลาเลยจ้ะ แบบรีดผ้าซักผ้า แต่ก็บางทีก็รีดผ้าซักผ้า บางมื้อก็ยังบ่ได้รีดบ่ได้ซักดอกจ้า เพราะว่าเอาเวลาไปเช็ดฝุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็แบบ ก็สิแบบ บาดมีบาดหนักบาดเบาหั้นแหละเนาะจ้ะ เฮ็ดงานก็ได้ แต่ก็สู้ได้สู้ไหวนั่นแหละจ้า ก็รอคอยน้องสาวกลับมา ฝากพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้มะนาวแหน่เด้อจ้า ก็รอคอยมื้อที่น้องสาวลงมาไวๆ เนาะจ้า <coughs> โทรกลับบ้านไปกะบอกเพิ่นอยู่เนาะจ้ะว่า ฟ้าวลงมาแหน่เด้อว่า ฟ้าวลงมาซอยงานแหน่ว่าตอนนี้งานหลาย ฝุ่นเฟินก็หลาย ดีแต่เจ้านายเพิ่นใจดีเนาะจ้ะ เสื้อผ้านี่ บางสิ่งบางอย่างนี่ เสื้อผ้าส่วนหลายๆ นี่บ่ค่อยได้ซักเองดอกจ้ะ น้องสาวบ่อยู่ ก็สิเก็บพับพับพับ แล้วก็เจ้านายเพิ่นเอาไปส่งร้านซักรีดเนาะจ้ะ ส่งร้านซักรีดเลย เพราะว่ามะนาวเฮ็ดแบบบ่เฮ็ดงานบ่ทันเนาะจ้ะ มันหลายอย่างแฮง เฮาผู้เดียวเนาะจ้ะ ก็รอถ้าน้องสาวลงมาพู้นแหละจ้ะ ก็คือสิสะดวกสบายขึ้นอีก มะนาวน่ะน้อยใจ มะนาวนะ แบบ โอ้ย มะนาวแบบเสียใจนะพี่น้อง น้อยใจ เศร้าใจ แบบ สาเหตุหนึ่งก็น่าสิเป็นเพราะว่าคิดฮอดน้องสาวแหละจ้ะ สาเหตุหนักๆ เลยก็เลยมาบวกใส่หลายๆ อย่าง ก็คือเฮ็ดให้เจ้าของแบบน้อยตัวเอง หรือว่าน้อยใจแบบเศร้าไปแหน่นะจ้ะพี่น้อง ก็สิพยายามสู้เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ต้องสู้ มีลมหายใจ ยังมีมือสองข้าง มีแข้ง มีขา มีแบบร่างกายที่แข็งแรงอยู่ เฮาก็ต้องสู้ไปให้สุดเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็มีบาดเมื่อยบาดท้อ ผสมประสานกันไปนะจ๊ะ มันก็บ่มีแบบดีไปตลอด หรือว่าแบบสิแย่ไปตลอดดอกนะจ๊ะ ก็สิมีบาดดี บาดบ่ดี หรือว่าบาดแบบสบายหรือแบบบ่สบาย มันก็ปะปนกันไปแหละเนาะทุกคน เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจ เฮาก็แค่สู้ต่อไปเรื่อยๆ บ่มีหยังเหนือความพยายาม แล้วก็เหนือความสู้ทนอดทนของเฮาได้ดอก ถ้าผู้ใดแบบท้อหรือว่าเมื่อย หรือว่ากำลังท้อกำลังเมื่อยแบบในจิตในใจอยู่ มะนาวก็สิขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้อง ก็สู้ๆ ไปเนาะจ้า แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มะนาวแหน่เด้อจ้า มะนาวก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละจ้า ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาวแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เบิดสู่ผู้สู่คนนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า